สวัสดีค่ะ หนูชื่อไอรดาเลขงาม เป็นคนจังหวัดราชบุรีค่ะ วันนี้หนูจะพาทุกท่านมาเที่ยวจังหวัดราชบุรีบ้านหนูกันนะคะ มาราชบุรีทั้งทีก็ต้องมาเช็คอินถ่ายรูปกันที่อุทยานหินเขางูนะคะ ที่เที่ยวเชิงธรรมชาติที่เป็นอุทยานหินที่สวยที่สุดในเมืองไทย ไฮไลท์ของที่นี่คือสะพานแขวนที่ทอดยาว โดยเฉพาะช่วงอาทิตย์ใกล้ตกบรรยากาศยามเย็นของที่นี่สวยสุดๆเลยค่ะ ที่นี่ตลาดน้ำดำเนินสะดวกค่ะ ตลาดน้ำที่ยังคงอนุรักษ์ความเป็นวิถีชุมชน ริมสองฝั่งคลองไว้ได้เป็นอย่างดีค่ะ ได้รับความนิยมทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ มาที่นี่ก็ต้องห้ามพลาดกับการนั่งเรือ เที่ยวรอบตลาดน้ำกันนะคะ ชมวิถีชีวิตของผู้คน แวะไหว้พระ เที่ยวโรงงานผลิตน้ำตาลโตนด พร้อมชิมอาหารสารพัดเมนูได้แบบชิลๆเลยค่ะ ตอนนี้หนูพามาที่พิพิธภัณฑ์หนังใหญ่วัดขนอนกันนะคะ ที่นี่เป็นสถานที่โชว์ผลงาน จัดแสดงและรวบรวมตัวหนังมากถึง สามร้อยสิบสาม ตัว รวมถึงมีกิจกรรมอย่างสอนเชิดหนังใหญ่ค่ะ มีการสอนดนตรีไทย ไปจนถึงเวิร์กช็อปสอนการตอกหนังแบบดั้งเดิมสำหรับทำพวงกุญแจ ติดไม้ติดมือกลับไปเป็นของที่ระลึกอีกด้วยค่ะ อย่าลืมมาเที่ยวกันนะคะ นอกจากนี้จังหวัดราชบุรีของเรายังมีสถานที่ท่องเที่ยวอีกมากมายค่ะ ไม่ว่าจะเป็นพิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติราชบุรี แหล่งการเรียนรู้ท้องถิ่นที่รวบรวมเอาประวัติศาสตร์ของจังหวัดราชบุรีไว้ได้อย่างครบถ้วนค่ะ หรือจะเปลี่ยนบรรยากาศไปเช็คอิน เรียนรู้วิถีชีวิตชุมชนที่สวนเกษตรแม่ทองหยิบกันก็ได้นะคะ ที่นี่เป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตรในอำเภอดำเนินสะดวกค่ะ โดยมีกิจกรรมนั่งเรือชมรอบสวน พร้อมทานของว่างอย่างข้าวเหนียวมะม่วงและผลไม้สดให้ได้ทานอีกด้วยค่ะ ขอขอบคุณการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ที่ประชาสัมพันธ์ให้นักท่องเที่ยวทั้งเมืองไทยและต่างประเทศ ได้รู้จักจังหวัดราชบุรีค่ะ อย่าลืมมาเที่ยวบ้านหนูกันนะคะ ขอบคุณค่ะ